เจนนี่เผยนิสัยรักความสะอาดจนโรคจิต เฟอร์นิเจอร์บ้านต้องสั่งจากอเมริกา เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณเผยนิสัยส่วนตัว ยอมรับว่าโรคจิต จนลูกยังเบื่อ รักความสะอาดมาก บ้านต้องสีขาวหมดทุกอย่าง สั่งจากอเมริกา อีกหนึ่งซุปตาสาวขึ้นชื่อดาวค้างฟ้า สำหรับเจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ เราจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่เนียบระดับหนึ่ง โดยเธอยอมรับว่าเป็นคนที่สะอาดมากๆ โดยเผยในรายการคุยแหลกแดกดึกใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ที่มีบางช่วงบางตอน แจ็คแฟนฉันพูดว่าเจนนี่เป็นคนรักความสะอาดมาก สาวเจนนี่ถึงกับร้องโอ้โห พร้อมบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นโรคจิต อย่างโซฟาใครจะนั่งต้องเช็ด บ้านสีขาวหมดเลย ทุกอย่างสั่งจากอเมริกาหมดเลย โนล่าจะขึ้นโซฟาก็ให้ลูกเช็ดเท้าก่อน เปลี่ยนชุด ถามว่าทำไมต้องเวอร์ คือต้องเห็นทุกวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบอยู่บ้าน บ้านต้องใช้ของดี ทำให้มีค่า บ้านสวย เยียวยาจิตใจ ถ้าเกิดโนล่าหรือใครจะเอาของเข้ามาในบ้านเจ็ดสี เล่นได้ตรงนั้น แล้ววันรุ่งขึ้นโนล่าออกจากบ้านก็วิ่งไล่เก็บหมด แม่ต้องเก็บ เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ เช็ดหมดเลย ขึ้นเครื่องบินก็เช็ดหมด เพื่อนบอกโรคจิต โนล่าบอกหมามีไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ หลังๆคงเบื่อแม่มาก ลงไปนั่งและนอนที่พื้น หมามีเช็ดไปเลยค่ะ เป็นโรคจิต แม่รับงานมาสี่ปี กักตัวอยู่แต่บ้าน ออกจากบ้านแล้วแพนิค ช่วงโควิดไม่ได้เลย เป็นคนจิตไปเลย ห้ามไม่ใครมาอุ้ม แม้กระทั่งยายกับย่า ใครเข้าบ้านแทบให้ใส่ชุด พี พี อี เรื่องนมไม่มีการชง ปั๊มเท่านั้น ต้องกินเต้าแม่เท่านั้น พ่อเท่านั้นล้างขวดนม ไม่จ้างแม่บ้าน ของที่สั่งก็สั่งมาแล้วตากแดดหน้าบ้าน ฉีดแอลกอฮอล์ ตากครึ่งวันแล้วค่อยเอาเข้ามาใช้